สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในปีมะเส็ง ประจำเดือนเมษายน 2568 นะครับ ในคลิปนี้นั้นใช้โหราศาสตร์จีน เพื่อทำนายปีนักษัตริย์มะเส็งนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวจะเริ่มทำนายกันเลยสำหรับดวงชะตาของคนที่เกิดในปีมะเส็งนั้นในเดือนนี้นะครับ คุณมีเรื่องราวเข้ามาค่อนข้างมากหน่อย จะต้องอาศัยความรอบคอบ อาศัยความอดทนในการคิดการแก้ปัญหาต่างๆนะครับ มีเรื่องราวเข้ามาให้คุณ ได้พิสูจน์ตัวเองนะครับค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นใช้สติ แล้วอดทนทำมันให้เต็มที่ในทุกเรื่องราว คุณจะสามารถผ่านทุกเรื่องราวและประสบความสำเร็จได้ดีอยู่นะครับ เรามาเริ่มต้นจากการงานกันเลย สำหรับการงานของคนปีมะเส็งนั้นคุณอาจจะมีอุปสรรค เข้ามานะครับเกี่ยวกับการงาน แต่ อุปสรรคที่ว่านั้นก็คือปัญหาที่เข้ามา ที่จะต้อง พิสูจน์ความรู้ความสามารถของตัวคุณเอง ขอให้คุณใจเย็นค่อยๆ คคิดค่อยๆแก้ปัญหาไปนะครับคุณให้คิดเสียว่าปัญหานั้นมาพิสูจน์ตัวคุณครับ เป็นโอกาสทองของคุณที่จะได้แสดงศักยภาพความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่นะครับ แล้วจะทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เห็น ศักยภาพความรู้ความสามารถของคุณ คุณมีโอกาสนะครับที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะส่งเสริมสนับสนุนถ้าคุณคิดดีทำดีแล้วคุณจะมีความเจริญก้าวหน้าหลายคนทีเดียวที่มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน และมีความมั่นคงในหน้าที่การงานเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ ผมย้ำว่าต้องใจเย็นต้องอดทนแล้วแสดงศักยภาพให้เต็มที่นะครับ สำหรับคนที่ทำธุรกิจในช่วงนี้นั้นคุณเองอาจจะมีคู่แข่งเข้ามาต้องใจเย็นๆ ต้องใช้เหตุใช้ผลให้มากรอบคอบสักหน่อย พยายามปล่อยโปรโมชั่นใหม่ๆนะครับแล้วพยายามที่จะ สร้าง connection ใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับ ในช่วงนี้นั้นคุณต้องเข้าไปตรวจสอบเอกสารบัญชีตัวเลขต่างๆให้ดีนะครับอย่าปล่อยให้บริวารทำงานเองโดยไม่สนอกสนใจเป็นอันขาดเดี๋ยวจะเกิดปัญหาขึ้นมาได้ สำหรับธุรกิจที่ถือว่าดีในช่วงนี้ของคุณนั้นผมยกตัวอย่างเช่นธุรกิจเกี่ยวกับความงามธุรกิจออนไลน์ธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับ นอกจากนั้นก็เป็นเกี่ยวกับอาหารนะครับแต่ย้ำอีกครั้งว่าต้องปล่อยโปรโมชั่นไปควบคู่ด้วยนะครับถึงจะดี ต่อไปเป็นนักเรียนนักศึกษานะครับสำหรับนักเรียนนักศึกษานั้นเหนื่อยครับ คุณจะต้องใช้ความอดทนมากเป็นพิเศษในเดือนนี้นะครับเพราะอาจจะมีงานเข้ามามากสักหน่อยหนึ่งบางคนนะครับอาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเพื่อนฝูงเข้ามาด้วยนะครับหรืออาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวกับคนใกล้ชิดเข้ามาในช่วงนี้ต้องอาศัยความขยันความอดทนให้มากสักหน่อยนะครับ แล้วคุณจะผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้ด้วยดีครับ สำหรับคนปีมะเส็งที่ตกงานที่ต้องการหางานประจำทำนั้นในเดือนนี้คุณจะต้องพยายามไขว่คว้าหาความรู้มาพัฒนาตัวเองให้มากสักหน่อย แล้วปรับ ตัวเองนะครับตั้งแต่บุคลิกภาพเสื้อผ้าหน้าผมความรู้ความสามารถการพูดการจาต้องเตรียมความพร้อมครับ เมื่อไปสมัครงานอย่าสมัครที่เดียวยื่นใบสมัครหลายๆที่นะครับแล้วถ้าเจอคนรู้จักเจอใครที่จะเข้ามาช่วยเหลือให้เขาช่วยนะครับ คุณมีโอกาสที่จะได้งานทำอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับตัวคุณเองด้วยนะครับว่าคุณจะสามารถแสดงศักยภาพแสดงความรู้ความสามารถได้มากน้อยเพียงใด ต่อไปมาดูกันต่อเกี่ยวกับการเงินบ้าง สำหรับการเงินนั้นถ้าถามว่ารายรับดีหรือไม่ต้องพูดตรงๆนะครับว่ารายรับนั้นอาจจะเข้ามาไม่ตรงเป้าเงินอาจจะเข้ามาช้าครับแต่คุณมีรายจ่ายนู่นนี่นั่นเข้ามาค่อนข้างมาก คุณ ยังโชคดีนะครับที่บางคนนั้นมีโชคลาภเข้ามาด้วยในช่วงนี้นะครับ สำหรับ คุณคนปีมะเส็งเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งผมใช้คำว่าอย่างยิ่งนะครับในการที่จะต้องบริหารจัดการการเงินดีๆ ต้องเรียงลำดับความสำคัญการใช้จ่ายเงินนะครับอย่าสุรุ่ยสุร่ายเป็นอันขาดนะครับ จ่ายเฉพาะเรื่องจำเป็นเรื่องสำคัญก่อนเพราะถ้าคุณใช้จ่ายตามอำเภอใจนั้นการเงินจะสะดุดการเงินอาจจะมีปัญหาได้นะครับอันนี้ต้องบอกต้องเตือนกัน ต่อไปมาดูกันต่อในเรื่องความรักบ้างเรามาเริ่มต้นกันที่คนโสดเลยนะครับสำหรับคนโสดนั้นในเดือนนี้ดูเหมือนคุณอาจจะยุ่งกับการงานอาจจะเหนื่อยกับการงานอาจจะต้องอยู่กับตัวเองนะครับบางคนนั้น เรียกได้ว่าความรักยังไม่ลงตัวไปพบไปเจอคนถูกอกถูกใจ ยังไม่สามารถยกระดับความสัมพันธ์ได้นะครับคุณชอบเขาเขาไม่ชอบคุณหรือมีคนมาชอบคุณแต่คุณก็ไม่สนอกสนใจเขาเสียอีกนะครับแล้วถ้าเป็นไปได้ถ้าสนอกสนใจใครนะครับ ถ้าใจดีนะครับในเดือนนี้เริ่มจากคบเป็นเพื่อนก่อน ลองศึกษาดูปนิสัยใจคอกันก่อนว่าไปกันได้หรือไม่และที่สำคัญต้องดูนะครับว่าเขาโสดอยู่หรือเปล่า ถ้าเขาโสดอยู่จริงๆแล้วปนิสัยใจคอไปกันได้จริงๆคุณค่อยยกระดับความสัมพันธ์จากเพื่อนเป็นคนรักในอนาคตจะดีกว่านะครับ สำหรับคนที่มีแฟนมีคนรักอยู่ในเดือนนี้นะครับดูเหมือนคุณ ค่อนข้างใจร้อนหรือไม่ก็คนรักใจร้อนนะครับมีโอกาสที่จะเกิดการกระทบกระทั่งกันได้ง่ายมาก ต้องใช้เหตุใช้ผลในการพูดการคุยกันนะครับ อะไรที่ยอมกันได้ก็ขอให้ยอม ยิ่งคุณยอมคนรักมากเท่าไหร่คนรักก็จะยิ่งยอมคุณมากขึ้นอีกเป็นเท่าตัว ยิ่งคุณให้เกียรติคนรักมากเท่าไหร่คนรักก็จะยิ่งให้เกียรติคุณมากขึ้นอีกเป็นเท่าตัวเช่นกัน ก็จะช่วยความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนนั้นดีมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วที่มีครอบครัวมีคู่มีเจ้าของอยู่ ในเดือนนี้มีหลายคู่หลายครอบครัวนะครับที่มีข่าวดีเข้ามามีการตั้งครรภ์ได้บุตรได้หลานได้สัตว์สองเท้าสี่เท้าเข้ามาในครอบครัวทำให้คุณมีความสุขมากทีเดียวนะครับแต่ในเดือนนี้ดูเหมือนคุณเหนื่อยล้าจากการงานหรือไม่คนรักเองอาจจะเหนื่อยล้าเช่นเดียวกัน มีเวลาให้กันน้อยครับและมีโอกาสที่อาจจะเกิดการกระทบกระทั่งกันได้ง่ายกับเรื่องไม่เป็นเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ผมต้องแนะนำคุณว่าต้องใจเย็นให้มากที่สุดอดทนมากที่สุดอะไรยอมกันได้ก็ขอให้ยอมนะครับ ถ้ามีการกระทบกระทั่งกันให้คิดซะว่าเหมือนลิ้นกับฟันมีโอกาสกระทบกระทั่งกันได้ง่ายยิ่งอยู่ใกล้กันด้วยนะครับแต่การที่เราจะผ่านพ้นมันไปได้นั้นต้องอาศัยความเข้าใจความใจเย็นนะครับอะไรที่ยอมกันได้ก็ขอให้ยอมยิ่งคุณยอมคนรักมากเท่าไหร่คนรักก็จะยิ่งยอมคุณมากขึ้นอีกเป็นเท่าตัวยิ่งคุณให้เกียรติคนรักมากเท่าไหร่คนรักก็จะยิ่งให้เกียรติคุณมากขึ้นอีกเป็นเท่าตัวเช่นกัน ก็จะช่วยความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนนั้นดีมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับสุขภาพนั้นในเดือนนี้คุณต้องพักผ่อนให้เพียงพอและต้องหันมาดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับ ระวังสักหน่อยมีโอกาสที่อาจจะเจ็บป่วยได้ง่ายนะครับ สำหรับคำแนะนำเพิ่มเติมก็คือในเดือนนี้นะครับคุณต้องใจเย็นๆระวังอย่าไปทะเลาะอย่าไปปะทะกับใครโดยไม่จำเป็น พักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วบริหารจัดการการเงินดีๆทุกเรื่องราวจะผ่านไปได้ด้วยดีครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้แล้วอยากจะดูดวงชะตาเป็นการส่วนตัวกับผม ผมได้ทิ้ง ID Line ไว้กับคุณแล้วนะครับคุณก็แอดไลน์และส่งข้อความมาอยากดูดวง ผมก็จะจัดคิวจัดเวลาให้กับคุณ เมื่อได้คิวได้เวลาแล้วคุณค่อยส่งชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดและถ่ายรูปลายมือชัดๆส่งมานะครับพอถึงเวลาตามนัดหมายผมก็จะเข้าไปดูดวงชะตาให้กับคุณ สำหรับท่านที่โทรศัพท์เข้ามาและจะให้ผมดูดวงชะตาผ่านโทรศัพท์ให้ทันทีนั้นต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะคนที่จะดูดวงชะตากับผมจะต้องมีการแอดไลน์จองคิวล่วงหน้าก่อนเท่านั้นนะครับสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งหน้าที่การงานการเงินชื่อเสียงเกียรติยศและความรักแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ